สวัสดีค่ะนักเรียน เป็นอย่างไรกันบ้างคะ วันนี้คุณครูจะพานักเรียนมาเรียนเข้าสู่บทเรียนในเนื้อหาที่ต่อจากชั่วโมงที่ผ่านมานะคะ เด็กๆพร้อมแล้วใช่ไหมคะ ถ้าพร้อมแล้วไปเรียนกันเลยค่ะ วันนี้คุณครูจะพานักเรียนเข้าสู่กลุ่มสาระการเรียนรู้สังคมศึกษาศาสนาและวัฒนธรรมนะคะ คุณครูผู้สอนคือคุณ Kru*Sakuldara ศักดิ์พิทักษ์สกุลนะคะ ในกลุ่มสาระการเรียนรู้สังคมศึกษาศาสนาและวัฒนธรรม รายวิชาสังคมศึกษา ในระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 2 วันนี้คุณครูจะพานักเรียนเข้าสู่เนื้อหาที่เกี่ยวข้องกับพระพุทธศาสนาของเราโดยตรง คือเรื่องพุทธประวัติ นักเรียนเคยได้ยินใช่ไหมคะ ไปดูเนื้อหาต่อกันเลยนะคะ ก่อนอื่นคุณครูอธิบายเพิ่มเติมจากสัปดาห์ที่แล้วก่อนนะคะ พระพุทธศาสนาเป็นเกิดขึ้นมาเนี่ยนานกว่า 2,500 ปีมาแล้วนะคะ ที่ประเทศ อะไรคะ ประเทศอินเดียเก่งมากค่ะ มีพระพุทธเจ้าเป็นศาสดาคำว่าศาสดาก็คือผู้ก่อตั้งศาสนาของเราขึ้นมานะคะ ในศาสนาพุทธผู้ก่อตั้งศาสนาพุทธของเราก็คือพระพุทธเจ้า พระพุทธศาสนาเป็นศาสนาประจำชาติไทย คนไทยส่วนใหญ่นับถือพระพุทธศาสนา ซึ่งมีความผูกพันเชื่อมโยงกันมาอย่างยาวนาน คนไทย95%นับถือพระพุทธศาสนา และเป็นศาสนาประจำชาติของประเทศไทย คำว่าพุทธประวัติเรามาดูความหมายก่อนนะคะคำว่าพุทธประวัติก็คือเรื่องราวต่างๆของพระพุทธเจ้า หรือเรื่องราวต่างๆของศาสดาของพระพุทธศาสนานั่นเอง พุทธประวัติ พระพุทธเจ้าเป็นพระราชโอรสของพระเจ้าสุทโธทนะ ซึ่งเป็นพระราชบิดา เป็นกษัตริย์ปกครองอยู่ที่เมืองกบิลพัส ส่วนพระราชมารดามีพระนามว่าพระนางสิริมาหามายา ในระหว่างที่พระพุทธเจ้าจะถือกำเนิดเกิดมาในบนพื้นโลกมนุษย์นะคะ เดิมทีเดียวนั้นพระพุทธเจ้าทรงมีพระนามว่าก่อนที่จะตรัสรู้นะคะ มีพระนามว่าเจ้าชายสิทธัตถะ ประสูติเมื่อวันขึ้น 15 ค่ำเดือน 6 ณ สวนลุมพินีวัน ซึ่งก็คือตรงกับวันสำคัญทางพระพุทธศาสนาวันอะไรคะนักเรียน ขึ้น 15 ค่ำเดือน 6 วันอะไรคะ ใช่ค่ะ วันวิสาขบูชานะคะ อันนี้เป็นภาพที่คุณครูนำมาจากเว็บไซต์นะคะ เป็นภาพที่พระพุทธเจ้าประสูตินะคะที่สวนลุมพินีวัน ทีนี้เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นหลังจากที่พระพุทธเจ้าของเรานะคะ ได้ประสูติเกิดขึ้นเป็นเวลา 7 วัน พระมารดาก็คือพระราชมารดานะคะก็คือพระนางสิริมหามายาเนี่ยก็เสด็จสวรรคตก็คือคำว่าสวรรคตก็คือตาย พระเจ้าสุทโธทนะก็เลยมอบหมายให้น้องสาวของพระนางสิริมหามายานะคะก็คือพระนางประชาบดีโคตมีเป็นผู้ เลี้ยงดูพระพุทธเจ้านะคะในเวลาต่อมาจนเติบใหญ่นะคะ อันนี้เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในระหว่างที่ยังมีพระชนมายุ น้อยนะคะก็คือทรงพระเยาว์ก็คือมีเนื้อหาเกี่ยวข้องกับพิธีแรกนาขวัญเมื่อครั้งที่พระเจ้าสุทโธทนะเนี่ยเสด็จออกไปประกอบพิธีแรกนาขวัญเนี่ยเจ้าชายสิทธัตถะได้เสด็จตามด้วยนะคะตามไปในพิธีแรกนาขวัญด้วยในระหว่างที่พระเจ้าสุทโธทนะเนี่ยออกไปประกอบพิธีแรกนาขวัญเนี่ยหรือก็คือออกไปไถนาร่วมด้วยกับพสกนิกรก็คือ ราษฎรประชาชนเนี่ยเจ้าชายสิทธัตถะก็ อยู่กับพี่เลี้ยงทีนี้พี่เลี้ยงก็ ออกไปร่วมสังสรรค์กับคณะที่ประกอบพิธีแรกนาขวัญด้วยก็เลยทำให้มีช่วงระยะเวลาที่เจ้าชายสิทธัตถะเนี่ยได้อยู่เพียงลำพังก็เลยเดินนะคะไปนั่งอยู่ที่ใต้ต้นหว้าแล้วก็นั่งขัดสมาธิทำสมาธิใต้ต้นหว้าจนกระทั่งได้ฌานในวัยเยาว์ก็คือขั้นของปฐมฌานนั่นเองนะคะ เมื่อตอนที่พระพุทธเจ้าทรงมีพระชนมายุได้16พรรษาก็คืออายุ16ปีเนี่ย พระเจ้าสุทโธทนะก็เลยจัดพิธีอภิเษกสมรสคำว่าอภิเษกสมรสก็คือแต่งงานให้แต่งงานกับใครแต่งงานกับพระนางยโสธราหรือมีพระนามเรียกอีกชื่อหนึ่งก็คือว่า พระนางพิมพาต่อมาก็มีพระราชโอรสมีพระนามว่าพระราหุลซึ่งแปลว่าบ่วงนะคะ ในระหว่าง ที่ เจ้าชายสิทธัตถะประทับอยู่นะคะก็มีอยู่ครั้งหนึ่งนะคะ ได้เสด็จประพาสก็คือท่องเที่ยว เทวดาก็ไม่รู้จะทำวิธีอย่างไรก็เลยแปลงกายนะคะแปลงกายตัวเองนะคะให้เป็น เทวทูตทั้งสี่โดยจำลองเหตุการณ์ คือให้เห็นภาพคนแก่ คนเจ็บ คนตายและสุดท้ายก็คือสมณะคำว่าสมณะก็คือนักบวช เจ้าชายสิทธัตถะก็คิดเอะใจว่าทั้งสามสิ่งนี้ที่พบเห็น มันไม่น่าชื่นชมมันไม่น่าจะทำให้เกิดขึ้นชีวิตมี อะไรอะ จีรังยั่งยืนสิ่งที่สามารถจะทำให้ดับทุกข์ได้น่าจะเป็นการออกบวชหรือสมณะ การถือเพศครองเพศเป็นบรรพชิตนั่นเอง ก็เลยตัดสินพระทัยนะคะออกบวช หรือเราเรียกว่าออกผนวดนะคะ เมื่อพระชนมายุได้ 29 พรรษา ซึ่งเป็นวันเดียวกับที่พระราชโอรสของเจ้าชายสิทธัตถะได้เกิดในวันนั้นก็คือพระราหุล ซึ่งพระราหุลต่อมาก็จะได้ขอบวชเป็นสามเณรรูปแรกของพระพุทธศาสนานะคะ เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นต่อมา ซึ่งหลังจากที่ พระพุทธเจ้าของเรานะคะ ได้ออกผนวดแล้วก็มีภารกิจที่จะต้องทำเพื่อหาทางแห่งการหลุดพ้นจากความทุกข์ ได้ทำทุกวิถีทางที่จะทำให้พระองค์พ้นจากความทุกข์และนำสิ่งที่ได้เรียนรู้หรือตรัสรู้เอาไปเผยแผ่ให้กับผู้อื่นให้หลุดพ้นจากความทุกข์ เช่น การบำเพ็ญทุกขกิริยา คำว่าการบำเพ็ญทุกขกิริยาก็คือ การทรมานร่างกายให้ลำบากด้วยวิธีต่างๆ เช่น การกัดฟันนะคะ เอาฟันชนกันนะนักเรียน กั้นลมหายใจและอดอาหารจนร่างกายสู้ผอม แต่ในที่สุดพระองค์ก็ไม่พบว่าเป็นหนทางแห่งการตรัสรู้นะคะ จึงหันมาเสวยพระกยาหารก็คือกลับมากินอาหารเหมือนเดิมนะคะ แล้วก็ไปบำเพ็ญเพียรทางจิต ก็โดยใช้วิธียึดหลักทางสายกลาง เปรียบเทียบกับพิณสามสาย ขึงให้มันตึงเกินไปมันก็ขาดหย่อนเกินไปก็ไม่เกิดเสียง ต้องทำให้มันมีความเป็นกลางๆหรือทางสายกลาง พิณนั้นก็จะเกิดความไพเราะเมื่อขึงให้มันได้พอดีพอดีนั่นเอง ต่อมาเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นก็คือการผจญมารในช่วงระหว่างที่ เจ้าชายสิทธัตถะของเราได้บำเพ็ญเพียรทุกขกิริยาก็ใกล้จวนที่จะ บรรลุ เป็นพระพุทธเจ้านะคะ ก็ได้มีพวกบรรดาพญามารเนี่ย จำนวนมากเลย ไม่ต้องการให้พระองค์เนี่ยให้พระพุทธเจ้าเนี่ยได้ตรัสรู้จึงพยายามทำร้ายพระองค์ด้วยวิธีการต่างๆ แต่ด้วยพระบารมีเนี่ยก็ทำให้แม่พระธรณีเนี่ยได้ปรากฏกายขึ้นมาจากพื้นดินหรือพื้นปฐพีนะคะ แล้วก็มาบีบมวยผมนักเรียนเห็นในภาพที่คุณครูยกขึ้นมายกตัวอย่างขึ้นมานะคะ ที่นำมาจากเว็บไซต์เนี่ย พระแม่ธรณีก็มาบีบมวยผมที่ชุ่มไปด้วยน้ำทักษิโนทก คำว่าน้ำทักษิโนทกก็คือน้ำที่พระพุทธเจ้ากรวดทุกครั้งที่ทรงบำเพ็ญบุญบารมีเนี่ยปรากฏว่าน้ำที่พระแม่ธรณีเนี่ยบีบมวยผมมาเนี่ยไปท่วมพวกหมู่มารเนี่ยนะคะ จนหมดสิ้นเลยนะคะ ก็ ในที่สุดก็พญามารหรือหมู่มารอะไรต่างๆก็ไม่สามารถจะทำร้ายพระพุทธเจ้าได้ จนกระทั่งพระพุทธเจ้าได้ตรัสรู้นะคะ เจ้าชายสิทธัตถะเนี่ยทรงศึกษาค้นคว้าหาวิธีให้พระองค์นะพ้นทุกข์แล้วก็ช่วยผู้อื่นให้พ้นทุกข์เนี่ยอยู่เป็นเวลาถึง6ปีจึงได้ตรัสรู้นะคะตรัสรู้ก็คือบรรลุธรรมนะคะเป็นพระพุทธเจ้าตรงกับวันขึ้น15ค่ำเดือน6เช่นเดียวกันวันสำคัญทางพุทธศาสนาก็คือ วันวิสาขบูชาซึ่งตรงกับวันประสูติเมื่อกี้ที่เราได้เรียนไว้ข้างต้นนะคะ ขณะที่พระชนมายุได้35พรรษา นะคะ หลังจากที่พระพุทธเจ้าได้ตรัสรู้แล้วนะคะพระพุทธเจ้าก็ได้ เป็นองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเสด็จไปโปรดปัญจวัคคีย์ทั้ง5ปัญจวัคคีย์ทั้ง5ก็คือผู้ที่คอยดูแลรับใช้พระพุทธเจ้าในช่วงที่ทรงบำเพ็ญทุกขกิริยาในช่วงที่ผ่านมาแล้วก็เห็นว่าพระพุทธเจ้าเนี่ยหันมาเสวยพระกยาหารก็เลยหลีกหนีไปคิดว่าพระพุทธเจ้าเนี่ยทำอะไรไม่จริงจังนะคะหลังจากที่พระพุทธเจ้าได้ตรัสรู้แล้วก็นึกถึงปัญจวัคคีย์ก็เลยไปโปรดปัญจวัคคีย์นะคะทั้ง5ที่ป่าอิสิปตนมฤคทายวันซึ่งตรงกับวันขึ้น15ค่ำเดือน8หรือเรียกว่าวันอาสาฬหบูชานั่นเองนะคะแล้วก็ได้แสดงธรรมเทศนาที่มีชื่อว่าธรรมจักรกัปปวัตตนสูตรที่เราสวดทุกวันนะคะจนทำให้อัญญาโกณฑัญญะเนี่ยได้ดวงตาเห็นธรรมแล้วก็ขออุปสมบทก็คือขอบวชนะคะเป็นพระภิกษุรูปแรกของพระพุทธศาสนาจนกระทั่งเหตุการณ์มาถึงตอนท้ายก็คือพระพุทธเจ้าเนี่ยได้แสดงธรรมเผยแพร่พระพุทธศาสนาเนี่ยไปยังดินแดนต่างๆเนี่ยเป็นเวลาถึง45ปีนะคะก่อนที่จะเสด็จปรินิพพานณกรุงกุสินาราซึ่งอยู่ในประเทศอินเดียรวมแล้วเนี่ยพระพุทธเจ้าก็มีพระชนมายุได้80พรรษาแล้วก็เสด็จดับขันธ์ปรินิพพานไปนะคะ ค่ะเป็นอย่างไรกันบ้างคะนักเรียน นักเรียนคงจะเข้าใจเนื้อหาเหตุการณ์ตั้งแต่ประสูติผจญมารนะคะบำเพ็ญทุกขกิริยาจนกระทั่งตรัสรู้และเสด็จดับขันธ์ปรินิพพานเป็นเรื่องราวพุทธประวัติของพระพุทธเจ้าคร่าวๆในระดับชั้นป .2 หวังว่าเด็กๆคงจะเข้าใจนะคะแต่ถ้าเกิดนักเรียนยังติดขัดอะไรนักเรียนก็กลับไปดูในคลิปนะคะย้อนดูในคลิปอีกรอบหนึ่งถ้าเข้าใจแล้วเราไปลงมือทำใบงานกันนะคะวันนี้คุณครูต้องลานักเรียนไปก่อนนะคะไว้เจอกันในชั่วโมงหน้านะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ